มามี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 ขา มามีมามีขาหนูขอถามมามีมามีห้ามโกรธหนูนะคะ มามีกินปิ้งย่างใช่ไหมคะ แล้วแบบมันร้อนใช่ไหมแล้วควันมันขึ้นมาใส่หน้าแม่โบท็อกกับฟิลเลอร์แม่มันจะละลายไหมอะคะ แล้วซิลิโคนตรงจมูกแม่มันจะละลายไหม แล้วก็
แล้วนี่เนี่ยเยอะหมดแล้วเนี่ย
เป็นคำถามที่ช็อตฟิลคุณแม่หนิงปณิตาค่ะ บอกเลยว่าถึงกับไปไม่เป็น เมื่อลูกสาวสุดรักค่ะน้องณิริน ยิงคำถามขณะที่กำลังนั่งกินปิ้งย่างด้วยกันค่ะ พร้อมมีข้อความบรรยายคลิปนะคะว่า save แม่ด้วยลูก ทำเอาเพื่อนๆคนบันเทิงเนี่ยแห่คอมเมนต์นะคะว่าอยากรู้คำตอบเหลือเกิน ซึ่งจากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าหนิงปณิตาแล้วก็น้องณิรินเนี่ยกำลังนั่งกินปิ้งย่างค่ะ จู่ๆน้องณิรินก็ได้พูดขึ้นมานะคะว่ามามิขาขอถามมามิมามิห้ามโกรธหนูนะคะ มามิกินปิ้งย่างใช่ไหมคะ แล้วมันร้อนควันมันขึ้นหน้าโบท็อกกับฟิลเลอร์แม่เนี่ยจะละลายไหม แล้วซิลิโคนที่อยู่ตรงจมูกแม่เนี่ยมันจะละลายไหมคะ นี่คือสิ่งที่น้องณิรินถามคุณแม่หนิงปณิตาค่ะ หลังจากที่ถามจบทำเอาคุณแม่หนิงปณิตาเงยหน้าขึ้นมา สายตาสุดเหวอค่ะ ก่อนที่คลิปเนี่ยจะตัดจบไปทำให้คนในวงการบันเทิงเนี่ยแห่คอมเมนต์กันค่ะว่าอยากรู้คำตอบคุณแม่ว่าจะตอบลูกสาวว่าอะไร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักนะคะ ระหว่างแม่ลูกที่แฟนคลับบอกว่าชื่นใจค่ะที่แม่หนิงเนี่ยมีลูกสาวน่ารักแบบน้องณิรินอยู่เคียงข้าง เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะว่าจะมีคลิปที่คุณแม่หนิงเนี่ยออกมาตอบคำถามน้องณิรินหรือเปล่า ถ้าออกมาตอบเนี่ยคุณแม่จะตอบลูกสาวสุดรักว่ายังไงค่ะคุณผู้ชม